สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาสุ่มกล่องฟรีกันนะครับฟรีที่พี่การหมายถึงก็คือกล่องของขวัญที่อยู่ด้านขวามือบนจอเลยนะครับ นี่เห็นไหมพี่ได้อานแมมมอสรวมถึงของสไปโนด้วยสุ่มไป อุ้ยอ่านอะไรวะ อ่านอะไรวะเนี่ยอืม เฮ้ยอานาเจนนี่สิ อุ้ย armor ร้อยเก้าสิบอันนี้ของดีครับน้องๆอยู่ในใจก็คืออานาเจนเฮ้ยอานแองกิโล โอ้โหสองร้อยกดติดตามช่อง One Happy ช่องคุณ เค ซี เอช ของเราสองคนด้วยนะครับทำเกี่ยวกับเกม ARK นั่นเอง อนาคตจะมีโปรแกรมนะครับทำซีรีส์ใหญ่นะครับก็คือ Ark Pixel ด้วยนะครับน้องๆท่านใดนะครับสุ่มได้ของดีหรืออะไรนะครับยังไงก็มาเม้าท์มอยบอกพี่การด้วยนะอยากรู้ว่าน้องๆกับพี่ใครจะได้ของดีกว่ากันเอสวัสดีครับก่อนอื่นก็ขอกล่าวกราบสวัสดีน้องๆที่เคารพรักทุกๆคนและท่านผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง One Happy นะครับวันนี้ก็มาอยู่กับพี่การนะครับกับเกม Ark Survival Mobile สำหรับวันนี้นะครับพี่การก็จะพาน้องๆนะครับมาสุ่มกล่องฟรีกันนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยกำลังเปิดคลิปเลยไอหมอนี่นี่แน่เอาละวันนี้พี่การก็จะพาน้องๆมาสุ่มกล่องฟรีกันนะครับกล่องฟรีที่พี่การหมายถึงก็คือกล่องของขวัญที่อยู่ด้านขวามือบนจอเลยนะครับเดี๋ยววันนี้พี่การจะพาน้องๆมาสุ่มแบบรัวๆเลยนะครับเพราะว่ากล่องเนี้ยมีของดีให้เราด้วยนะครับดังนั้นก็อย่าปล่อยผ่านนะครับและวันนี้พี่การก็จะมาสุ่มแบบต่อเนื่องให้กับน้องๆได้ดูกันนะครับเอาละขั้นแรกแล้วก็วิธีการสุ่มนะครับง่ายนิดเดียวเพียงแค่เรานะครับเข้าไปเปลี่ยนเวลานะครับช่วงเวลาที่กล่องมันจะให้เรานะครับก็คือประมาณสองชั่วโมงก็จะให้กล่องหนึ่งครั้งนะครับเดี๋ยวเราจะเข้าไปเปลี่ยนนะครับเวลากันเลยดีกว่าครับน้องๆเอาละ พี่จะเริ่มไปเปลี่ยนเวลานะครับที่การตั้งค่าของพี่นะครับน้องๆหรือว่าน้องๆนะครับที่ไม่สามารถสลับหน้าจอได้นะครับก็ง่ายนิดเดียวนะครับก็แค่ไปตั้งค่าก่อนที่จะเล่นเกมนั่นเองให้เป็นเวลานะครับก่อนที่เราจะ ก่อนที่เราจะเปิดกล่องนะครับน้องๆต้องจำให้ได้นะว่ากล่องน้องเปิดไว้วันไหนนะโอเคนี่นะครับพี่ก็ปิดเวลาอัตโนมัติแล้วก็ตั้งเวลาใหม่นะคือพี่จะเปลี่ยนไปเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดแทนนะครับน้องๆนี่ส่วนเวลานะครับก็จะเป็นเวลาเจ็ดโมงเช้าเหมือนเดิมเดี๋ยวพี่ก็จะเข้าไปเช็คดูนะครับว่าพี่ได้ทำการเปลี่ยนวันหรือยังนะโอเคเดี๋ยวไปดูกันครับ เอาละตอนนี้นะครับเวลาของพี่ก็เปลี่ยนมาเป็นเจ็ดโมงเช้าของวันที่เจ็ดไอ้ยี่สิบเจ็ดแล้วนะครับน้องๆโอเคเดี๋ยวเรามาลองมาเปิดกล่องกันดูเลยดีกว่าว่าเราจะได้อะไรบ้างพี่จะเปิดแบบรัวๆเลยนะครับทุกสองชั่วโมงนะของวัน กล่องแรกโอ้โหได้ของเกลือมาก่อนเลยนะครับน้องๆโอเคได้ของที่ไม่ดีมาแบบนี้นะครับพี่ก็จะเข้าไปเปลี่ยนเวลานะครับน้องๆเปลี่ยนเวลารับกล่องฟรีพี่จะเข้าไปเปลี่ยนแล้วจากเจ็ดโมงนะครับก็จะเป็นเก้าโมงนะครับนี่เพิ่มมาอีกสองชั่วโมงเท่านี้เราก็จะได้นะครับกล่องใบใหม่มาแล้วนะครับเห็นไหมน้องๆแล้วก็กดเปิด นี่รอบนี้ได้ยากันสลบมาห้าถังนะครับก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับน้องๆแต่มันจะไม่จบแค่นั้นครับพี่จะต่อเนื่องนะครับไปด้วยนี่เลยสิบเอ็ดโมง ฟึบทุกสองชั่วโมงนะครับเราจะได้กล่องฟรีแบบนี้นะครับมานะบางทีเราอาจจะได้บูปินนะครับระดับสูงด้วยน้องๆยาคูณสิบก็มีแถมยังมีพวก amber ด้วยนะครับน้องๆในเคสของการสุ่มกล่องแบบนี้นะครับก็อย่าลืมมาสุ่มกันนะของดีรอน้องๆอยู่นะครับบอกเลยว่าของดีมากๆด้วยโอเค เออขึ้นอยู่กับดวงนะครับว่าใครจะได้แบบไหนนะ ดีๆเลยพี่การก็เคยสุ่มได้นะครับอานไดโนเสาร์ที่มี armor สูงๆนะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่โคตรดีเลยนะครับวิธีนี้นะครับสามารถใช้ได้ตลอดเลยนะครับน้องๆจะปั๊มไปถึงวันไหนก็แล้วแต่หรือน้องๆจะ save แล้วก็กดรีทีละรอบก็ได้เช่นเดียวกันนะครับหากน้องๆต้องการที่จะ หาของแบบว่าเจาะจงจริงๆว่าแบบเฮ้ยอยากได้อานอะไรเงี้ยน้องก็สามารถรีได้นะครับอาจจะใช้เวลาสักนิดในการรีแต่บอกเลยว่ายังไงก็คุ้มเพราะของที่ได้นะมันเป็นของ ระดับต้องบอกว่าดีเลยนะครับเห็นป่ะอานสไปโนพี่การก็ได้จากการสุ่มนี่แหละเพราะว่าพวกอานสไปโนนะครับปกติเราก็ไม่สามารถหาที่มันมี armor สูงๆหรือว่าค่าป้องกันสูงๆได้ง่ายๆฮะดังนั้นวิธีเดียวที่จะได้มานะครับนั่นก็คือการสุ่มกล่องแบบนี้แหละน้องๆอืมมีน้องๆหลายๆท่านก็สงสัยเหมือนกันนะครับว่าอานไดโนเสาร์บางชนิดที่มี armor สูงๆจะหาได้จากไหนก็นี่แหละครับน้องๆจากกล่องนี่แหละ แต่ว่าเป็นการสุ่มนะครับน้องๆบางครั้งก็ได้อานเล็บยาวที่มี armor ต้องบอกว่าโอ้โหเวอร์วังอลังการกันเลยทีเดียว ยิ่งเป็นสายฟรีพี่บอกเลยวิธีนี้นะครับเราต้องใช้ พี่บอกเลยนะครับเป็นอะไรที่แบบต้องใช้นะฮะนี่มี skin กระบองมาด้วย ก็แจ๋วอยู่นะแบบนี้ก็ถือว่าโอเคเลย ของดีของฟรีมีในโลกจริงๆนะครับน้องรักของพี่ <laughs> นี่ของดีของฟรีมันมีในโลกจริงๆนะ นี่เห็นไหมพี่ได้อานแมมมอส มาดูบูปินกัน หกสิบแปดโอ้โหใช้เหล็กเป็นพันเลย armor น้อยไปหน่อยนะแต่เหล็กใช้เปลืองมาก <laughs> รวมถึงของสไปโนด้วยใช้ของเปลืองไปหน่อยนะแบบนี้อย่าทำนะไม่คุ้ม พี่กด manual save ก่อนอย่างน้อยเราก็ได้มานะครับน้องๆโอเคหลังจากนั้นนะครับเมื่อครบวันแล้วนะฮะ ซึ่งเราสุ่มวันนี้นะครับเป็นวันที่ยี่สิบเจ็ดใช่ไหมเวลามันครบวันนะครับเราก็จะเลื่อนเป็นวันที่ยี่สิบแปดแต่เวลานะครับเราก็จะเปลี่ยนเป็นตอน ตีหนึ่งนี่แล้วเราก็จะ เหมือนเดิมครับน้องๆไล่เวลาไปเรื่อยๆนะครับจนถึงเวลาปัจจุบันหรือว่าน้องๆอยากจะหยุดวันไหนก็สามารถหยุดได้นะครับน้องๆพี่ก็จะไปเรื่อยๆนะครับแบบนี้ ยาวๆ ไปยาวๆเฮ้ยวันที่ทำไมล่ะไปที่เวลาสิ ตีสามสิครับแบบนี้ รออะไร ตีสามครับน้องๆสุ่มไป อุ้ยอ่านเลยวะ อ่านอะไรวะเนี่ย บาซิโอซอรัสโอ้โห อันนี้ดีมากครับสองร้อยห้าสิบเอ็ดโคตรถึกโคตรอึดโคตรทน บาซิโอซอรัสสองร้อยกว่าถือว่าอึดจัดน้องค่าคงทน แบบนี้นี่โดนมูซาซอแทะก็ไม่เป็นอะไรนะครับอึดเกินอ่านมัน ถ้าเราทำนะ อันนี้เลือดปิง แม่ ไม่เอาของดีมาโชว์กันหน่อยละครับพี่ เอาของดีมาโชว์หน่อยสิ เจ็ดโมงเช้า สุ่มเลย ชึบ อือหือเกลือ <laughs> มีเกลือมาโชว์ มีเกลือมาโชว์เกลือมาโชว์เกลือมาโชว์ ต่อไปก็เก้าโมง หวังว่าสายฟรีอย่างเราจะได้ของดีมาโชว์นะครับน้องๆปังโอ้โหปลายปืนเก็บเสียง ยังไม่หยุดครับยังไม่หยุด เราจะเดินหน้าต่อไปลุ้นของรางวัลกันต่อไป และเราจะต้องให้ได้ของดีมาอวดกันน้องๆไม่ยอมหรอก โอ้โหมาสิบอันแล้ว ทำไมมันไม่เปลี่ยนเป็นของอื่นบ้างวะ <laughs> ทำไมดวงพี่มันเกลืออย่างงี้วะหรือใครสุ่มได้ของดีแบบไหนก็อย่าลืมมาบอกกันบ้างนะอันนี้สำคัญนะอยากจะรู้ว่าน้องๆเคยได้ของดีที่สุดยังไงอุ้ยของหายากไข่มุกดำ ไข่มุกดำครับของหายาก ต่อไปอย่าหยุดสิบห้านาฬิกาแล้ว สิบห้านาฬิกามาดูกัน เฮ้ยอาณาเจนนี่สิ อุ้ย armor ร้อยเก้าสิบอันนี้ของดีครับน้องๆใช้คิตินสามหมื่นบ้ามันเปลืองจังวะ ใช้คิตินสามหมื่นเฮ้ยแต่ว่าดีนะครับอันนี้คือเป็นอาระดับสูงด้วยนะครับถามว่าดียังไงก็จะทำให้อาเจนของเราอึดถึกทนมากขึ้นนะครับน้องๆอุ้ยพี่บอกเลยโคตรดีอาเจนพี่จะอึดถึกทนในอนาคตยางไม้ก็มา โอ้โห ยางไม้ก็มายางไม้ก็มี ยางไม้นี่เอาไว้สุ่มได้นะครับน้องๆเอาไว้สุ่มไอ้ทำอ่า quest รายวันได้นะครับสำหรับยางไม้ ก็ของดีอีกนั่นแหละน้องๆอย่าเพิ่มเลือด ไปแบบต่อเนื่องไม่หยุดไม่หย่อนนะครับน้องๆเรามารอบสายฟรีอยู่แล้ว สายฟรีเขาเล่นกันแบบนี้นะครับน้องๆสายฟรีนะฮะเพิ่มเพิ่มวิธีรวย อุ้ยอย่าเพิ่มเลือด สายฟรีเพิ่มเส้นทางรวย ไปต่อไปนะครับน้องๆเวลาห้าทุ่ม มาดูกัน สุ่มยาวฮะสุ่มยาว โอเค ได้ยากันปิงแต่ว่าแต่ว่า พี่ก็ไม่ได้หยุดเพียงเท่านี้หรอกน้องๆพี่ต่อไปวันที่ยี่สิบเก้าเลยนะครับยิ่งอนาคตพี่เนี่ยไปเนี่ยพี่ผู้นำโลกอนาคต <laughs> เราจะเป็นผู้นำโลกอนาคตนะครับสุ่มแบบต่อเนื่องนะครับไม่หยุด ไม่หยุด เพราะเราคือผู้นำแห่งโลกอนาคต เฮ้ยอานบอนโต้ ร้อยเก้าสิบโอ้โห แม่อยากได้ armor สักสามร้อยนี่แหละผู้นำแห่งโลกอนาคตน้องๆต่อไปเรื่อยๆ โหบูปินอานตึงๆเลย รอบไปรอบต่อไป อย่าหยุด อย่าลืมนะครับใครได้ของดีอะไรนะครับมาดูกันรอบนี้แล้วคือโอ้โห skin กะโหลก ยังหรอกมันยังไม่จบมันยังไม่จบสำหรับพี่การนะฮะยังเดินหน้าต่อ ลุ้นกันยาวๆตอนนี้ก็ได้ของดีมาแล้วนะครับอยู่ในใจก็คืออานาเจนเฮ้ยอานแองกิโล โอ้โหสองร้อย ใช้เหล็กน้อยด้วยเอออันนี้ดีจริงน้องๆ อานแองคิโลซอรัสอันนี้ดีจริง ถือว่าดีมากด้วยนะครับน้องๆสำหรับอานเจ้าแองคิโลซอรัสอันนี้นะ มันเป็นอะไรที่ต้องบอกว่าดีมากนะพี่ชอบอยู่แล้วพวกแองคิโลนะแล้วอึดถึกทนขนาดนี้บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบพี่นะ อืมได้ของไม่ดี ตำรายาเอาทิ้งไป ตำรายาเราไม่ใช้น้องๆ ตำรายา ชวบ มาเปิดโลกใหม่ อุ้ยลมไม่เป็นไร ยังถือว่าเป็นประโยชน์ ต่อคนรุ่นใหม่อย่างเรา ชึบคนรุ่นใหม่อย่างเราเน้นสายฟรีฮะยุคนี้ข้าวของมันแพงต้องเน้นของฟรีไว้ก่อนครับทุกคนโอ้โหพี่ได้ยากันสลบมาสิบห้า สิบห้าถังแล้วนะครับน้องๆมันเยอะเกินไปหรือเปล่านี้ สิบห้าถังไปแล้ว ต่อไปครับอย่าหยุด อย่าหยุด อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดจนกว่าจะได้ของที่มันดีกว่านี้อีกโอ้โห skin หมวก อือหือ งานนี้เดินหน้ายาวๆฮะสายฟรีอย่างเรา เดินหน้ายาวๆใส่ฟรีที่แท้ทรู เออดอกไม้แล บายพี่อยากได้ที่มันแบบ อือหืออ่านเล็บยาวนะ <laughs> นี่คือของที่อยู่ในใจนะอานาเจนได้มาแล้วแองคิโลได้มาแล้วถ้าได้อันเล็บยาวอีกอันหนึ่งนี่จะดีต่อพี่มากๆเลย อืม narcotic เฮ้ยอันนี้ก็ถือว่าดีอยู่ในต้นเกมแบบนี้นะ narcotic นะครับถือว่าดีอยู่เอามาทำลูกดอกยาสลบนะ ฟึบ ไปลุย เปิดรัว ปังอุ้ยยาคูณสิบ อันนี้ต้องบอกว่า เป็นของดีที่ต้องบอกว่าต้นเกมต้องมี ยาคูณสิบเอาไว้จับไดโนเสาร์ดีจัด มาเดี๋ยวสองรอบสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนวัน คราวนี้หน่อแรดเอาไว้ทำ quest รายวันได้เหมือนกัน รอบสุดท้ายน้องๆ รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย ลุ้นกัน ฮ่าจังหวะนี้แหละพี่ขอแคปภาพไปก่อน ของรางวัลที่แท้ทรู จับภาพไปเลย นี่หลักฐานพร้อม ส่งเจ้าพนักงานหรือตำรวจ <laughs> โอเคน้องๆได้มาแล้ว มาลุ้นกันรอบสุดท้ายของพี่นะครับว่าจะได้อะไร อืมยา stamina โอเค ก็สรุปเลยนะครับน้องๆวันนี้นะครับเราก็ได้ของมาเพียบเลยนะครับเดี๋ยวดูซิเราได้อะไรมาบ้างมาสรุปกัน สำหรับของฟรีที่พี่การได้จากการสุ่มของในวันนี้นะครับก็จะมี เอาดีๆนะครับก็จะเป็นไข่มุกดำนะครับยางไม้ยาคูณสิบยาเพิ่มเลือดนะครับยากันแมลงนะฮะพวกยา stamina นะครับน้องๆแล้วก็ยาเลือดแล้วก็ที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับพิการนะครับก็คืออานหรือว่าบูปินของอานพวกไดโนเสาร์ระดับสูงนะครับก็จะประกอบไปด้วยอานสไปโนนะครับอานเจ้าอาร์เจนทวิสอานเจ้าแมมมอสบอนโตและเจ้า แองคิโลซอรัสนะครับนี่คืออานพวกระดับสูงๆที่หาไม่ได้นะครับนอกจากมาสุ่มได้แบบนี้เท่านั้นนะครับโอเคก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะมีประโยชน์กับน้องๆนะครับเอาละหลังจากนี้พี่การก็จะไปเอาชีวิตรอดต่อและก็ขอบคุณน้องๆทุกๆคนนะครับที่เข้ามารับชมคลิปของพี่การนะครับแต่ก่อนจะจากกันไปอย่าลืมนะครับกดติดตามช่อง One Happy ช่องคุณ เค ซี เอช ของเราสองคนด้วยนะครับทำเกี่ยวกับเกม ARK นั่นเองอนาคตจะมีโปรแกรมนะครับทำซีรีส์ใหญ่นะครับก็คือ Ark Pixel ด้วยนะครับถ้ายังไงก็ฝากน้องๆช่วยกันกดติดตามไปด้วยนะส่วนน้องๆท่านใดนะครับสุ่มได้ของดีหรืออะไรนะครับยังไงก็มาเม้าท์มอยบอกพี่การด้วยนะอยากรู้ว่าน้องๆกับพี่ใครจะได้ของดีกว่ากันโอเคก่อนจากกันไปขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะครับช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมแล้วก็สู้ๆนะครับบางคนอาจจะเปิดแล้วด้วย <laughs> ไปละอย่าลืมกดไลค์พี่ด้วยนะไปละครับ